สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับพากินพาแอ่วนะคะเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนสิพาเพื่อนๆมาตามล่าหาไก่ย่าง
ไก่ย่างอะไรวะ
ไก่ย่างดังใน ติ๊กต่อก นะคะเนาะ
ไก่ย่างสูตรบ้าน
แม่นเป็นรถเข็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกับพากินพาแอ่วกันเลยค่ะ พ่อใหญ่อ้วนบอกเพื่อนๆแหน่ตึงที่นี่ที่ไหนคะ
ๆใกล้ๆกับวัดพระญาติอยุธยาครับ
อ่า ก่อนสิฮอดขนมจีนอิหยังเกาะ
เอ่อร้านแม่ประไพ
ร้าน ร้านขนมจีนแม่ประไพเนาะค่ะเนาะ
อยู่ใกล้ๆกัน
อ่า ไก่ย่างส้มตำร้านเพิ่นดังมากใน ติ๊กต่อก พา
เขาบอกว่ารสชาติดีมาก
แม่นเพิ่นหมักไก่แบบแซ่บมาก เดี๋ยวเราต้องไปลองเบิ่งหน้าตา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นแบบใด ไปตามพ่อใหญ่อ้วนไปเลยค่ะ
ไป
โอ้ใส่หมวก เนี่ย
มันฮ้อนนะเดือดฮ้อนอ่ะ
ยานอนหัวล้าน
ไป
ถ้ามีคนตามมาอีก
อ๋อ ตามมาจาก ติ๊กต่อก ได้เนี่ย โอ้ เสียงรถ
จ้า อันนี้อันนี้ของตามใหญ่มีไก่บ่นี่
สีสันเป็นตาแซ่บบ่
เขาปีกไก่อยู่โอเค
อืม
เดี๋ยวยัง
จ้ะ
เด้อ
คุณอ้วนเอาแบบใด
เอาอันนี้อันนี้ปีกว่ะ
อ่า
เอาไหนเอาไหนของเขาไหนอะ
เดี๋ยวก่อนเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไว้ให้ละ
ของใหญ่เราเอาขาหนึงแม่นบ่
เอาเพิ่มบ่ไก่อ่ะเหลือปีก สอง
เอาเอาเอาเถอะ
เอาปีกน้ำก็ได้เอาเพิ่มหนึ่ง
เอา อันไหนก็ได้ครับ
อืม
อ่าแป๊บนึง
พี่ลืมผมแล้วเหรอ
นี่สอง
เอามาพอให้เราแม่เตี้ย
คิวยาว
ก็ตามเองเอง ของใหญ่ตามอีหยังก็ปูปลาร้าเผ็ดเผ็ด
ปูปลาร้าจ้ะ จ้ะ
บ่กลับบ้านกันบ่
บ่จ้า บ่ได้หยุด สงกรานต์บ่ได้หยุดนำเพิ่น
ต้องไหม
คิดว่ามาสิบ่เจอเดะนี่ คิดว่ากลับบ้านสงกรานต์คือกัน
บ่กลับจ้ะ
อ๋อ
บ่กลับจักปี
ขายของเอาเงินดีกว่าเนาะ
อ่า
เออปลาแดกเนี่ย
เออเดี๋ยวซื้อมาปิ้งไก่ก่อน ปิ้งไก่ย่างต้องสั่งไหน มาตอนห้าที่เสร็จน่ะ
โอ้ยหอม หอมมากมาก
บอกเขาว่าไปเรื่องที่มันกรอบได้เบี้ยปาก
พ่อใหญ่อ้วนตำแอวถ่าแล้ว เพื่อนๆที่อยู่อยุธยาก็แวะมากินได้เด้อค่ะ ฮ้อนคัก
โอ้ขายดี
ขายดีมาก
ขายดีขนาด
โอ้โห ต้นบกฮุงพร้อม
ไก่ไก่หมดไปแล้ว
โอ้ดีที่มาทันเนาะ
โอ้
อ๋อ
เท่าไหร่ครับ
เอ๊ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
อันร้อยสามสิบห้าบาทจ้า
ไก่สอง
เปิดแต่จักโมงฮอดจักโมงจ้ะ
ร้อยสี่สิบห้า อันบ่เกินบ่ายสองครึ่งคันเบิดจะเข้าบ้านนี่เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว
อ๋อ ขายดีขายดี เพื่อนๆชาวอยุธยาแวะมาอุดหนุนัได้เด้อค่ะเด้อ
คร บ ครับครับผม
ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ค่ะ